มาแต่ไสบัดนี้ผู้มานอนอยู่นี่
เลข13นี่ปู่ฟ้าปู่มาฝันว่าผมตาย บ้านนี้อายุผมกับพศ13
อืมบ่เว้าเพิ่นว่าผู้มานอนนี่ชื่อไอ้มาแต่ไสก่อน
มาจากบ้านโนนงาม
มาแต่บ้านโนนงามเป็นญาติพี่น้องนี่ล่ะติ
บ้านโนนงาม อันก็ลูกไอ้แสงนะ
มื้อวันศีลใหญ่เพิ่นมา
เห็นว่าเพิ่นมาเพี้ยนมานี่ไปลงกูปัวกับมีพระ31รูปมือเดียวกัน
โอ
ท่วม้จังว่ากัน3อย่างคือมาหมอเจาะเลย
อันแรกคือ
อันแรกคือผีมาบอกผู้นอนบอกกลางเว้น
ผีมาบอกผู้นอน
ผู้นอนอยู่ในรถ
อืมโอ้เรามาจอดรถนี่เรามาจอดรถนอน
จอดรถนอน
ผีเลยมาบอกบัดนี้
ผีแล้วบอกเลขวันผีพระกับพระนี่ฝัน
อืม
ว่ากับเณรน้อย2องค์
อืม
พระกับเณรน้อยอย่างมาบอกเลข13เด้อว่าท่าน
อืม
วันนี้ไปกินข้าวเลยบอกไม่ออกนู่น บาดปูว่าฝันว่าผมตายพศผมเกิดว่าศ13บาท
โอ
บาด้
อาจารย์เกิดพ.ศ.
50มันออกแล้วนี่ครับ50มันออกแล้วนี่
13 ครับ
มันได้51ปีแต่ว่าต้องลดมา50บ่
ครับ
ลดปีนึงนี่
ครับ
เมื่อออก50ไปแล้วแต่ว่าส
เมื่อที่ออกไอ้13เมื่อที่ออก
แต่ว่าบาดนี้ไปลงอุโปมีพระ นั่น31ลูก
โอ้เมื่อพอดีท่อมมือนั่นกลับไปได้ไปลงอุปโปพร้อม
มื อเดียวกัน
หลังจากไปลงอุปโปเนี่ยพระที่มาลงอุปโป รวมแล้วมี31รูป
31ลูก
โอ
มือเดี้ยวกันมีสามจังหวะคือท่วมกันครับ
สามปาฏิหาริย์ตัวนี้
สามปฏิหารท่วมกันครับว่าจะว่าโห
โอ้ ห่วย มันก็เป็นไปได้แล้วเนาะคำว่าเพิ่นเลขก็เป็นไปได้ซุอย่างซุแนวเนาะ นั่นนะแต่ว่าเว้าเพิ่นว่า เรานอนฝันทะเบียนรถเราอีหยังผู้นอนฝัน
นี่แสงจริง
9328
ทะเบียนรถไอ้ผู้ที่มานอนฝันว่าไอ้ผีมาให้เลขนี่
ครับนอนอยู่หน้ารถ
พระมาในกับเณรน้อยสองรูป
พระก็มากับเณรน้อย2รูป
พระมารูปหนึ่ง
ครับมารูปหนึ่งเณรน้อย2
มาบอกเลข13เนี่ย
มาบอกเลข13แล้วปู่มาฝันว่าผมตายว่ะผมเกิดว่าศ 13
โอ้ปู่นี่มาฝันมา
ผมฝัน
ปู่นี่ฝัน
อาจารย์ตาย
ผมฝันก่อนนั่นก่อนมันศีล
ตอนวันชิ้นมือ2 มือละ
ผมฝันก่อนว่าผู้ตายคนมาไม่ออกมาเต็มเบิดนี่นะ
อืม
บัดนี้ก็เลยถามว่า เมื่อผมฝันก่อนอยู่ฝันก่อนมันศีลอยู่ก่อนรถถึงมาจอดอยู่นี่
ครับ อืม
บัดนี้มันศีลไปลงหัวโปกับพระก็มี31รูป
บ่
ผมฝันก่อนอยู่คืนหนึ่งสองคืนนี่นะ
ฝันก่อนวันศีลอยู่แต่ว่ามันมาท่วมจากว่าเดียวกัน
โอ
มันท่วมกัน้
แต่ว่าวันศีลนั่นมันมี2รอบท่วมกัน2อย่าง
เอาง่ายๆบัดนี้เนาะไอ้เฮามาเรียบเรียงใหม่ ปู่นี่ฝันก่อน
ปู่นี่ฝันก่อนสอง
ฝันว่าอาจารย์ตาย
ว่าผมตาย
เออ
ก่อนเลขออก
อาจารย์นี่อายุ
อายุเกิดพ.ศ. 13อายุ51แต่ว่าย่นปีหนึ่ง 50 50 มันออกแล้วมันเหลือแต่พ.ศ.
โอ้ โอ
13
้
แต่ว่าหลังมาอ่านสองมือหลานวันศีลใหญ่หลานมานอนอยู่นี่
ครับ
ก็เลยมาฝันว่ามีพระใหญ่กับเณรสององค์ย่างบอกเลขอยู่หน้ารถ
ครับ
บอก13
อืม
ลอตเตอรี่ซื้อไว้แล้ว13
บ่โอ้13ว่าติ
มาไปลงอุปูมีพระ31รูปบัด
บัดในมื้อเดียวกันหั่น
มื้อเดียวกัน
น่ะเห็นบ่
แต่ว่าหมอจอกันแน่ๆ
ห่วยมัน บ่ อืม
แต่ว่ามื้อเดียวกัน แต่ว่าท่วมจังหวะมื้อเดียวกัน
31นี่ติ
31
33 31นี่ติ
ครับ
มันก็มีโอกาสเป็นไปได้คือว่าล่ะเนาะอย่างใดก็ได้
อันใดก็มีโอกาสเป็นมาได้นะกับอัน
ครับ
โยมแม่เขาไปเบิ่งเลขต้นตะเคียนน้ำหมู่
มื้อใดครับ
ไปบ่แม่นมื้อวันศีลนี่เนาะปู่เนาะ
บ่แม่นบ่แม่นวันศีล
มื้อนั้นมื้อช่วงแดดร้อนๆแหม
โอ้โยมแม่ของอาจารย์นี่เนาะ
เราเลยอยากเห็นมัน เลยอยากเห็นไปแล้วก็ไปเห็นอีหลีเก้าหาเก้าหาแดงครึ่งๆแล้วว่า
โอ้เราเห็นอยู่ต้นตะเคียนน่ะ
เห็นต้นตะเคียนก็พากันกราบแล้วว่ากราบแล้วก็ สาธุให้พวกลูกพวกเต้าถือบ่ทุกคนเด้อเราว่าเบิ่งโดนเติบแล้วก็พากันออกมาก็นั่งคุยกันไม่ดีเนาะปู่เนาะ
ย่างคุยกันมาผมก็นั่งอยู่นี่ล่ะย่างคุยกันมาดีอยู่
อืม
ย่างคุยกันมาออมมาโดนปั๊บนึงได้ยินเสียงลมปูโลดลมมาหั่น
อืม
วันนี้ผมก็นอนอยู่ในกุฏิผมเฝ้าแล่นออกมาเนาะแล้วก็จะหามขึ้น ตาข้างท่อรออยู่
อืม
อุจจาระแตก
อืม
นี่แตกเลยใช่
โอ้
ว่าเราสิบ่ย่างน้ำหุ่นล่ะโดนขนาดนี้ได้คันออกกันไหนน้ำกันอยู่หั่น
อืม
ว่าเราตื่นขึ้น สรุปตื่น อันน้ำหูน้ำตาว่าในเช็ดดอกก็ยังว่าสาธุให้ปู่ให้ถือบ่ทุกคนเด้อปู่กับย่า <laughs> ว่า
โอ้ ในช่วงที่เราสลบไปน่ะเราเว้าสู่ฟังบ่ว่าเราได้ไปพบไปพ้ออีหยังเราคือเว้าของซั่น
นี่ บ่ได้ถามเรามันมาวัด
บ่
<laughs> มาวัดบ่ได้เข้าเดี๋ยวนี้
โอ้ก็สาเหตุที่เราสิเว้าของซั่นต้องมีอีหยังจักอย่างนี่เนาะเราสิได้รู้เรื่องราวอีหยังจักอย่าง
ว่านี่ เว้าแล้วสรุปต่อเลยดิ
โอ้เว้าจบซ้ำนี่น่ะ
สรุป
สาธุ
สาธุ
คมตาเหลียก
สรุปแล้วก็แก้เข้าไปอนามัยเลย
บ่แม่นว่าเพิ่นว่าเราว่าสาธุให้อีหยังก็
สาธุให้ว่าในกูให้ถูกบ่ทุกคนเด้อปู่กับย่า
สาธุให้ถือกันเด้อลูกหลานทุกคนว่าซั่นให้ปู่ย่าเอ้ย
ลูกหลานทุกคน
ตาเหลียกนะตาเหลียกตาข้างขึ้นมาบัดนี้รับปั๊บมันก็อีกก็มิด
อืม อืม โอ
และ
้
คุ้มแล้วเลยอุ้มเหล้าขึ้นรถเข้าไปอนามัยเลย
คนตาเหลียก
ครับ
นะ
ตาเหลียกนะตา
ฟื้นขึ้นมาเว้านะ
อื
<laughs> ฟื้นขึ้นมาเว้า
ม ฟื้นขึ้นมาเว้าซ้ำนี่ล่ะติ
ฟื้นขึ้นมาเว้าซ้ำนี่ล่ะ
ไม่สรุปว่าเราสิบ่
เราเห็นเลขตัวใดกว่า9559
95
95ตัวเดียว
95เนาะ95ตัวเดียวนั่น เห็นบ่บัดนี้
มันก่อนมื้ออ้อน
ให้ว่าเหตุการณ์นี้มีตัวเลขอยู่2ตัวคือ13
รุ่น
31กับ95
95
อืม
แต่ว่ามื้อวันศีลใหญ่เขาเจ้าก็ไปเอาอยู่ต้นมะฮุงซ้ายก็ได้64 64มื้อมะฮุงซ้ายก็ได้ก็เหมือนศีลใหญ่
ครับ
พวกเจ้าเด้อพวกเจ้าอย่าแล่นเด้อพวกฮุงอย่าหลอกโยมเด้อพระบ่อยู่ว่าซั่น
เออ
พาไปลงโป
อยู่ไสล่ะ
ต้นมะฮุงซ้ายหั่น
บ่ แต่เก่าต้นมะเลขต้นมะฮุ่งสานี่แม่นซั่นบ่เขาเจ้าคือไปเอา
แม่นตัวอยู่บรรทาเขาเจ้าไปเอาถือดิเอาอยู่หัวศาลาล่ะหลานเอาอยู่หัวศาลาเอาดูคือหยังนี่อยู่บรรทา
อ๋อ อืม ครับ
รักดินเฮานี่แหม
บ้านท่าไร้ดินรู้จักอยู่
เออนั่นล่ะเขาเจ้าเอาอยู่หั่นล่ะบรรทารักดิน
แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ให้ขูดนี่เพิ่นใช้แสงนี่คือขูดมือสั่นโดดๆนี่เข้าใกล้กูมือสั่นอยู่ถือมีด
อืม อืม
เออ
อืม
ขูดบ่ได้
โอ้
ของเฮ็ดว่าเจ้าที่หันเฮ็ดพูดบ่ได้มือสั่นดุดๆๆจับมีดสองทางสั่น
อืม
ขนาดไอ้แสงบ่ได้เป็นหมอธรรมหมอหยังนี่
อืม
บ่ได้เป็นหมอธรรมหมอหยัง มือสั่นดดๆๆๆอยู่ซุ่มเฮฮาซุ่มมันนั่นน่ะ มาเฮ็ด
โอ้
มือเดียวกัน มีหลายปาฏิหาริย์อยู่ที่วัดเฮาก็ได้ มื้อวันศีลใหญ่
วันหนึ่งคือว่าอาจารย์ก็ได้โชคได้ชัยอยู่ได้เลขมาใส่มาได้โชคได้ชัย
โอ้ได้วิ่งได้วิ่ง
โอ้ได้วิ่ง
ได้วิ่งเกต
อืมได้วิ่งเกต
ปูจังกันเข้า4050เล่า
โอ้เขาเลขปู
เขาเรียกปู
โอ้4050เราได้มาจั่งใดล่ะเลข
หืม
ฝันละฝันอยู่
ฝัน
เลขฝันแต่งวดนี้ก็ฝันอีกแล้วแม่นบ่ปู่
ฝันอยู่วันนี้ก็ฝัน
โอ้เดี๋ยวผมสิเฮ็ดอีกคลิปหนึงอยู่ซั่นปู่
วันนี้
เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปปู่ฝันอยู่
ก็ขอบุญขอบคุณ
อืม
ก็ซุ่มกล้าพารวยเด้มาออกคนก่อนหมู่กับผู้ใดแน่ผมจำเพิ่นบ่ได้เอา
ทุกมัน พวกกัน
ครับ
ไป3-4 คลิปอยู่
แม่ขอบุญขอบคุณแม่เพ็ญศิริคาตามิหรือแม่ทองเนาะ
ครับ
อยู่ประเทศญี่ปุ่นกับทีมงานเพิ่น
อืม
อันก็เพิ่นนี่ล่ะก็เพิ่น ซุมเขาเจ้าได้ก็เจ้าโอนเงินโอนหยังมาให้
โอ้เขาเจ้าโอนมาให้เทพื้นเทอิหยังนี่ติ
ครับซื้อสังกะสีซื้อหยังพุ่นละจนแล้วพุ่นละ
อืม ครับ
แม่เพ็ญศิริคาตามิก็เขาเจ้ากับทีมงาน
โอ้เพ็ญศิริคาตามิ
เพิ่น ครับ
ครับ
ญี่ปุ่น โอนเงินมาให้
อืม
แต่ว่าก็ดีดอกเนาะเฮาได้เฮ็ดไว้จังซี่เพราะเป็นศาลา YouTube เนาะมันเงียบ้
โอ พอได้อยู่นั้นพอได้เซามีแฮง พอได้เซามีแฮงมีแฮงมันก็โล่งดีนี่ล่ะ
น้อยก็ลวงดีแล้วว่าเฮ็ดศาลา
นั่งสบาย
YouTube ต่อเฮาว่าซั่นเนาะ
อ้าวบัดนี้ผมก็สิสรุปคลิปนี่มัน8นาทีแล้วบัดนี้
เอาคลิปนึงบ่เดี๋ยวจังมาเอา
บ่ผมสิสรุปคลิปนี้
ฝันจังมาไล่ความฝันผมเนาะมาต่อใหม่แล้วก็มาเอาแมวอีกคลิปนึง
ครับผม ครับ
โอ้แมวกับปาฏิหาริย์อยู่ดิ
อ่ะ เดี๋ยวมีคลิปแมวอีกบ่แมวเอาเงินมาคืนว่าติ
นี่
โอ้แต่ว่าเพื่อนว่าผมสรุปเลขสำหรับเลขคลิปนี้นะครับ
โอ้ ของแมว
ก็สรุปได้ว่า1331นี่มาที่มาที่ไปที่มาปู่ที่เพิ่นมาจำพรรษาอยู่วัดนี่นะครับเพิ่นกับฝันว่าอาจารย์เสียชีวิตหรืออาจารย์ มรณภาพวันต่อไปอาจารย์ตาย ซึ่งอาจารย์เกิดพ.ศ. 13นะครับแล้วในมือเดียวกันนั่นนะครับ ในมือเดียว กันนั่นก็ อาจารย์ไปลงอุปโป พระที่มาลงอุปโปเนี่ย เฮาบ่สามารถสิกำหนดได้ที่ว่าสิมาจากรูปจากองค์เนาะเฮาบ่สามารถสิ
ครับ ต่างที่ต่างทาง
ครับผม
ครับ
บัดนี้มาท่อมลงอุปโปพร้อมกันก็คือมี31รูป
31รูป
ครับ ก็มาเข้ากันครับ ฝันว่าอาจารย์ตายพอดี
กับปู่มาบอกกัน
ครับผม เป็นสั้น
กับปู่มาบอกหลาน
และอีกแนวนึงแล้วก็ญาติพี่น้องของอาจารย์มาเพิ่นก็ได้ไปนอน อยู่ทั้งมุมพุ่นเนาะอาจารย์เนาะมุมอยู่ทั้งภูไผ่เนาะ
นี่หนา นี่นอนอยู่นี่จกมาไง
จอดรถนอนหลังจากจอดรถนอนแล้วฝันเห็นพระ มากับเณรสองรูปมาบอกเลข13ครับพ่อพี่น้องครับ นี่แหละครับที่ไปที่มาของเลข13กับเลข95นี่ก็คือแม่ของอาจารย์ นี่ เพิ่นไปเบิ่งเลขอยู่ต้นตะเคียนไปน้ำมูหั่นละอยู่ความอยากเห็นอยากฮู้เนาะหลังจากที่ไป ต้นตะเคียนเราก็ไปเห็นเลข95ตัวแดงจึงครึ่ง หลังจากเห็นเลข95แล้วเราย่างกลับขึ้นมายังบ่ทันฮอดกุฏิอาจารย์เพิ่นก็ได้ล้มลงให้ว่าสลบ ล้มลงสลบหรือเป็นลมหรือจังไดนี่ล่ะครับ ไทบ้านไทซองก็ซอยกันหามขึ้น ก็ ให้ยาดมยาล้มยาหยังนี่ละคั่นเอากันหลังจากที่คั่นเอากันแล้ว จะฟื้นขึ้นมา ก็เลยมาเว้าว่า สาธุเด้อให้ถืก ให้ได้โชคได้ชัยนำกัน สู่ขู่สู่คนได้อว่าซั่นเนาะปู่เนาะ ให้ได้โชคได้ชัยนำกันสู่ขู่สู่คนซึ่งเลขที่เราไปเห็นมาก็คือ95หลังจากที่เว้าว่าจังซั่นละสลบไปอีกนี่บัดนี้ นี่ล่ะคือความอัศจรรย์3อย่างในมือเดียวนะครับที่ไปที่มาของเลข1331แล้วก็เลข95นะครับ อ่ะจังไดสำหรับคลิปนี้นะครับก็สิขอจบการนำเสนอไว้ซ้ำนี้นะครับเดี๋ยวจังไดเฮาก็สิไปต่ออีกคลิปนึงนะครับเป็นคลิปอาจารย์ฝัน อาจารย์ฝันแล้วก็สิเป็นคลิปแมวนะครับแมวลักเงินนะ แมวลักคาบเงินไปแต่ว่าคาบไปแล้วออกมาคืนบัดนี้ คาบไปแล้วออกมาคืนคาบไปช่วงที่คาบไปนี่ก็คือบ่เห็นบ่รู้จักว่าแมวคาบไป
บ่
บ่รู้จักเลย
เอานับเอาไว้ข้างเอาเงินไว้ไม่ออกขอเงินไปซื้อ ของมาใส่วัด
ครับ
ก็เลยนับเงินให้เขาเจ้า
นั่นครับเดี๋ยวเฮาสิมาสอบถามอาจารย์อีกในอีกคลิปนึงครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจพร้อมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆจากทางช่องบุญพารวยครับขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ